ก็ไปสะกิดเขาดิบอกเขาฉีดให้หน่อยฉีดกระบะให้หน่อย
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พามาชมรถฉีดยาครับ 2 ระบบหรือว่า 3 ระบบก็ โทรมาสอบถามช่างอาร์ตได้ครับ หรือว่าอยากได้ฉีดอย่างเดียว ก็จัดให้ได้ครับ วัยรุ่นถังกลม นี่คันนี้นะครับที่ยกไป ยกล้อนี่ โอ้โห ปั๊มเบอร์ 20 เครื่องยนต์ 3 สูบ ยันมา 35 แรงม้าเทอร์โบนะครับ ติดเทอร์โบให้ด้วยนะครับ โครงสร้างสแตนเลสนะครับนี่ เอาไปโชว์ตัวที่งาน โชว์จังหวัดพิจิตรนะครับ วันที่ 12 13 กุมภานะครับนี่ วันจันทร์อังคารนะครับนี่ เตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ อาจจะ drop แสงนิดนึงนะ เดี๋ยวให้ชม วันนี้ไม่ได้ยกนะครับ สีเขา เดี๋ยวให้ดูคันตัด นี่ อีกคันนึง จอดรอแล้ว ช่างอาร์ตตัวนี้กี่ใบตัด
12ครับ
12 ใบตัด
12ใบตัด
ครับ ใช้ปั๊มปั่นนะครับ ใช้ปั๊มตัวนี้เป็นตัวปั่นนะครับ ตัวนี้เป็นมิเนียมนะ นี่ เอาไว้สำหรับตัดใบข้าวนะครับ นี่ มีกระบอกสไลด์ได้ อาจจะ drop แสงนิดนึงนะครับ โอ้ 12 ใบตัดนี่ก็โอเคแล้วครับ สายพานนะครับ มา เราโฆษณาให้ครับ สีสันนี่สวยงามมาก ใครอยากได้ระบบฉีดก็มาเพิ่มถังได้ครับ ช่างอาร์ตอันนี้อะไรอ่ะ แบตเหรอ
อันนั้นเป็นรังเครื่องมือครับ
อ๋อแบตอยู่นี่ ถ้าใส่ถังกลมได้ไหม
นะ
ใส่ถัง
ใส่ถังได้มันก็แค่ขยับออกมาอะไร
อ๋อครับ
แต่ว่า
ใคร
มันไม่มีอย่างเดียวถ้าตัดอย่างเดียวเราก็มีให้
ครับ ใครอยากเสริมก็จัดให้ได้ครับใส่2ระบบฉีด ตัวนี้จะเป็นตัดนะครับ สะท้อนแสง เบอร์โทรติดต่อครับ วันนี้ อาจจะไม่ได้ โชว์ตัวนะครับยกให้ดูนะ ใช้เครื่องยนต์ยันมานะครับ ช่างอาร์ต
ครับ
ขอฟังเสียงหน่อย
ฟังเสียงหน่อย
ครับ
ได้
อ่ะเดี๋
บอสเรียกพี่เปาดี เรียกพี่เปาดี
ยว ให้ฟังเสียงกันสักนิดครับ ตัวนี้เป็นกาดยกแหวกข้าว มีหน้าหลังเลยนะ ใช้ตัวเดินไฮดาร์ครับ
ติดเครื่องฟังเสียงหน่อย เบาๆ เสียงมันจะสู้โบเดี่ยวไม่ได้นะโบเดี่ยวโหด
ครับ
แต่เสียงนี่มันเหมือนมันจะมีเสียงรบกวนเยอะ แต่ว่าเราทำดูสดด้วยเดี๋ยวเราถ้าลูกค้าใช้จริงเดี๋ยวเราใส่กองเข้าไปแล้ว
พอแล้ว คันนี้เป็นโบคู่ครับ ก็ฟังเสียงกันสักนิดนึง มาชมกันต่อครับ ส่วนสเปคเดี๋ยว โทรมาสอบถามช่างอาร์ตอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นลูกยางนะ นี่ครับ ถือว่าใช้งานคุ้มครับ โครงสร้างเป็นสแตนเลส โครงสร้างเป็นตัวเคนะครับ อ.เจริญการช่าง ระบบ นี่ เก็บงานได้สวยงามมาก เดี๋ยวจะให้ขยับรถ ถ่ายรูปสักหน่อยครับท่านผู้ชม
เฮ้ยทำให้พี่เหนียวมาได้ไหม
ได้ครับ โอ้ หล่อมากเลยครับ เดี๋ยวขยับอีกคันนึงครับ เอามาโชว์ตัวกันหน่อย
เสียงมันโหด
แน่นกว่าครับ
ต้อง คิดหน่อย
พามาอัปเดตครับ ใครที่อยากจะดูตัวจริงนะครับ ชมได้ที่งาน โชว์รถจังหวัดพิจิตรนะครับ เอามาจอดคู่กันให้ชมครับ ตัวนี้เป็นสีอะไรช่างอาร์ต สีฟ้า
ใช่เขาฟ้ามุก
ฟ้ามุก สวยงามมากครับ
ฟ้ามุก อันนู้นก็ม่วงม่วงมุก
ครับ สีตามสั่งเลยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ